Dead man walking. You've done it now. You've gone and made a big mistake. And I can't allow you to think you can just walk away. So turn around and face the piper you're gonna pay. 'Cause the end is now. This is gonna be your judgment day. A cheap shot. That's the way that you play the game. I was blindsided, but things will never ever be the same. Nice guys, it's that they always finish last. But bad asses are always kicking assholes' ass. You're gonna pay, you're gonna pay. There's no forgiveness this time. You're gonna pay, you're gonna pay. It's my business, you're mine. You're gonna pay, you're gonna pay. I'm burning these walls.
ตันละ
มีสักอันไหม
ตาอะไร
ตันละ
รับสู่ อาร์ โอ วี
เรียบร้อย
เปลือกเว้ย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
เดี๋ยวว่าขาด
ไปกันเลยสิวะ
คือสองตัวไปหากันแครี่เลยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เนี่ย
ถอย
อันนี้ไปออกเลย
เตรียมไว้รูมแหม
ปล่อยมันปล่อยมัน
I was born to rule.
ช่วยช่วยช่วย
This is my destiny and my burden.
ฟ้ามันหมอพันนี้ไปแล้วพันนี้ไปแล้วไอ้ได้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 
พลิกเลยนะพลิกเลยนะ
เรียบร้อย
เด็กๆไปน้อง
แม่แปลนี่อ้อยอ่ะ เออบักเกิดเด้อเฮ้ยมาฟาร์มฟ้ากันมาไหม
ไอ้นี่มาเอานี่
เอาเอาเนี่ยเอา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 เกิดละมาน่ะ สกอตเทปมือกำไอ้จะ จุ๊บจุ๊บ
I seek heroes of the land to join my
เคลียร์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 คลิปเจอมา
Deadly precision.
เออ
Hand blade.
ไอ้สี่ไอ้สี่
ไอ้สกิลป่อไอ้สกิลป่อหยังไอ้สกิลป่อหยัง ฮะฮะมานี่มาฮะนี่ไปไหน
Admired by all is far from glamour.
มาฮะนี่
It is but an open wound surrounded by sharks.
ไอ้นี่จะตายนะมันหล่อดีขนาดเลยกำหมอ
มานี่นี่นี่จะตายแล้วเนี่ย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 
ตายเว้ยแฮนี่ เดียวได้
อาจารย์มา มาหาซานี่นั่นให้ออกไปแล้วนะ
ออกมาแล้ว
โดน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 สตาร์โดนให้เจ็บนะ
Have appeared.
เนี่ยโลดน้อยเดียวป่ะ ไปปลายสกิล
ไว้ก็หนึ่ง
เออมาตายเว้ย
วังเด้อไอ้แม่นะ
เป็นฟินิกให้ได้แล้วเนี่ย
ผมเคลียร์เลยเนาะ
เคลียร์เลยเคลียร์
เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
The Imperial Palace admired by all is
ข้าคือพระเจ้า
It is but an open wound surrounded by sharks.
เคลียร์กลางเลยหมอเคลียร์กลางเลยเอาบ้าแดงมา
Affection.
เรายังมีแครี่ตัวอยู่เนาะนั่นเองเนาะ
แม่นแม่น
ได้อยู่เนาะ
It means nothing to me.
สองตัวสอง ตัว
เที่ยวมีประโยชน์เลยพี่
ตัวนั้นตัวนั้นมันนับละ
Uh-huh. Just as I expected.
ตาเดียวลูกมาออฟเลนอ่ะปะ
Dragon has been defeated.
ปะตายเลย หาหน่อยเดียวแหนี่ แหโดนอันตีไปแล้ววิวแหม
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
อืม
พี่พี่แปะหัวได้เหรอ
ช่วยปะ
Deadly precision.
ไปบน
เครื่องละ
ใช่ไหมบอสนั่นน่ะ
เออกลับเฮ้ยบอสที่เตียวไปแจกกันนะถ้าบอสเนี่ย
นั่นละ
The Imperial
Boss,
Enemy ultimate.
by all is far from glamorous.
Wala, wala.
It is but an open wound surrounded by sharks.
สี่นาทีแตกแต่น่ะเพื่อน ฆ่าได้สักตัว
จำเป็นอ่ะมีสี่ตัว
ฆ่าได้สักตัว
Uh-huh. Just as I
Yep, Mia.
Your tower has
มี
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เอฟเไปปั๊บ
An enemy has been defeated.
เหลือเทียวไว้เนี่ยเหลือเทียวไว้เนี่ย
Affection.
Nice assist.
It means nothing to me.
บ้านนั้น จะดักบินแล้วบ้านนะพุ่มนะ
You have defeated an enemy.
Uh-huh. Just as I expected.
Enemy onslaught.
เตียวไปแจกเว้ย ช่วยช่วยช่วยไอ้แฟมมันเหรอเอาเอาเอาแฟมมันรวยๆเลย
Melodies go unheard.
เขากับปัตตาใดนะ
Go unseen.
นั่นแหละตัวใดกัน
อืม
โอ้เมาอะ
ได้อยู่
ได้เหรอ
เอากะเอากะเอากะ
เคลียร์บนกัน
เฮ้ย
ออกละที่กลับมาละ
ไอ้ซาต้าจะตายนะเจ็บขนาดละ
Just as I expected.
Iron Storm!
Enemy bloodbath.
น้อยเดียวไปได้นะอีน่ะมาตายดิเลย
Your tower has been destroyed.
วาง
มาห้ามกำเนิด
บินวางบิน
An ally has been defeated.
เอ้ย
Just as I expected.
You have defeated an enemy.
ได้หมีอันอันนี้เลย
Nice assisting. An ally has been defeated. Enemy dominated.
เอ อเว้ย
ตายอยู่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 มันตายไป
Shut down.
I seek heroes of the land to join my cause.
ปัญหาคือมันดันติ๊กๆนี่กะ
อืม
อืม
Fan blade.
เอาลูกมาดีกว่าพี่อ่ะ
I was born to rule.
เล่นสามคนน่ะ
This is my destiny and my burden.
You have been
Iron Storm!
Your tower has been destroyed.
น้อยเดียวน้อยเดียวนะมันมาตายสักคำอ่ะไอ้ลาวิวอ่ะ
เออ
Shard!
An ally has been defeated.
I seek heroes of the land to join my cause.
เสียบินไหมนะ
กูว่านะ
สู้ได้นะเดี๋ยวรอสู้ได้อยู่เดี๋ยวรอก่อน
ฟ้าฟ้าช่วย
Deadly precision! Affection. It means nothing to me.
เดี๋ยวนี่เหลือ สามคนแล้วเนี่ย
Uh-huh. Just as I
บินหรือยังบินหรือยังบินหรือยัง
บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
An enemy has been defeated.
Uh-huh. Just as I
Dragon and Slayer have evolved.
เออมาหลัง
ฟิกออกได้ฟิกออก
งานเนี่ย
ได้ฟิกออกได้ฟิก
An enemy has been defeated.
ออกได้
An ally has been defeated.
หิวขนาดนั้นทุกคนนะฮะ
To forget what just happened.
หามันพี่หามัน
มาตีไปละมาตีไปละนี่
ไหวเหรอ
Enemy double kill.
ไหวได้เหลือน้อยฮะ
แบบ
I seek heroes of the land to join my cause.
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
เออโอเควะ
An ally has been defeated.
Fan blade.
อืมมาตายว่ะ
ตัวตายกระถอยก่อน
Deadly Iron Storm.
โอ้น้อยเดียว
ได้แล้วกัน
โอ้ไม่รู้จัก
Team.
ตบกูยังลูก
Fan blade.
โอ้ยนี่ damage มันเป็นยัง
เป็น damage นะ
ไม่ขาดนะ
อะไรแบบ
Melodies go unheard. Treasures go unseen.
An ally has been defeated.
เรียบร้อย คุณสานิท
คุณแซนิดไปละคุณแซนิด
รวมตัว
Oh,
กำลังไปกำลังไป
I command you to forget what just
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
An ally has been defeated.
Worthy.
เลนกลาง
อืม
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
Shallow game.
ฟาร์มแบบแดงอยู่อะ
Uh-huh. Just as I
ตามห้า
เบอร์รี่ปู
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ขอออกทอยกันเติมซาตา
Slayer has been defeated.
มามาเนี่ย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 
เอานะเอานะ
โจมตี Abyssal Dragon
You have defeated an enemy.
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ป้อมบนนะ
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ไปกันนะต้องไปกันนะ
ต้องกันยังไงก็ต้องกันว่ามันแจกไปโอ้นอเดียวไป
ไปได้สักตัวนะ
An ally has been defeated.
นอเดียวนอเดียว
Melodies go unheard.
You have defeated an enemy.
หลอกแหลมหลอกแหลมอ่ะอุ้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกันบนฮะ
โอเครู้เรื่อง
ปล่อยแบบสองตัวนั้นมันดันไปเลย
Dodging is futile.
ปล่อยมันดันไปไปมันดันไป
นะปล่อยมันดันไปฮะ
Your team has destroyed a tower.
Okay, bye. อันนี้รวดบนอย่าไปเลยไปเลย
ไปบนน่าจะบน
กลาง เอากลางเอากลางเอากลาง เอาดี
I seek heroes of the land to join my
ดีหนึ่งผม บอกว่าของค่อยจ้างก็ได้นะ
Enemy ultimate.
ไอ้ป้อมได้อยู่หมอ
เดี๋ยวผมพี่ไปกันบ้าน
มันมีลูกสี่ตัวมันมีลูกสี่ตัวเลยมีลูกสี่ตัวเลย
Tower.
ย้อยมันโหนเว้ยย้อยมันโหนเว้ย
Destroyed a tower.
โจมตี
ถอยเลยแหละถอยเลยถอยเลยอะถอยเลยอะ
The Imperial Palace admired by
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่ได้อยู่กลางกลางแตกอยู่กลางแตกอยู่กลางแตกอยู่ยับยับลาวิว เนอะ
Your team has destroyed a tower.
ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแล
ถอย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 
Down.
ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
เอาอ้อยเอาอ้อยเอาอ้อย
ไปเลยเลยว่าไปเอา
ต้องต้องต้องรอครูครูดาวให้มัน หมอเนี่ย
I seek heroes of the land to join
Ultimate.
ผมบอก
ยับยับ
ลอกเล็บลอกเล็บมา
Futile.
ยับเลยยับเลยไอ้ได้ซับแล้วไอ้ได้เนี่ยซับแล้ว
เออเออเอออ่าเดี๋ยว
ไอ้หมีอันสกิลตายอยู่ตายอยู่
An enemy has been defeated.
กำลังไป
Blade.
จะตายนะจะตายนะอีอ้อยจะตายเลย
Bone shard.
เคลียร์บนอยู่เด้อเคลียร์บนอยู่เด้อ
Enemy onslaught.
Precision.
ถอยได้ถอยเด้อ
แหงขนาดแบบเจ็บไม่แหงนะ
แหงเซ็งซี่อ่ะมันแต่มันมีปัญหากับอีอ้อยอย่างเดียวรับวิวเข้านี่รับวิวเข้านี่
It means nothing to me.
ถอยเนอะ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 
ผมกำลังมาการเอง
Shut down.
สกิลเพลล้วนๆน่ะ แข็งเลยแข็งเลยละแข็งเลยละ
Double kill.
ไอ้นั่นขี่ม้าล่ะ ลงมาลงมาลงมาจะตายละ จะตายละเอามาเอามา
มาครับกำมาครับก
มาได้แล้ว
เดี๋ยวกำลังไปครับกำลังไปครับกำลังไปครับ
Ally has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวำตีละพี่เออเว้ย
ถอย
มันหนีเว้ยนะ
ยังเกาะอันที่ซากป้อมได้อยู่นะ
Admired by all is far from glamorous.
น่าเชื่อ
แต่นี่สักอย่างเลยเว้ยแนวแนวคลองเดียว
โอ้นี่สบายนะ
Go unheard.
เอาแนวคลองเลยว่า มันจะมีจุ้ยทำโหนอ่ะคลองอ่ะ
เออแนวคลองอ่ะ เดี๋ยวต้องไปต้องกู้ป่ะถ้าไปคนเดียวบ่ได้ป่ะแน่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 
ไม่ละไม่ละ
เดี๋ยวรอเลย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 หมอมานี่มานี่มานี่
I was born to rule. This is my
จะตายเลยนะอีน่ะโดนผมไปสองทูบอ่ะ
อือ
จะตายเลยนะเออเที่ยวแฮนี่
เที่ยวไปได้เที่ยวแหลมละเออ
An ally has been defeated.
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมามี
ไปครับ
เคลียร์คลิปเลนกลางที
มีปัญหาแล้ว
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ไปเป่า ของ
เอาของมาเอาบอสซาตามีปุ้นเลยนะมีปุ้นเลยนะอ่ะมีปุ้นโผล่ละโผล่ละไอ้นี่ของของของพี่
มันจะมาเอาวะ
Uh-huh.
เนี่ยมีมันมีของเนี่ยเอาสองตัวเนี่ยเอาสองตัวเนี่ย
I expected.
An enemy has been defeated.
มันแม้ไปเลยนะไอ้เหี้ย
Fan blade. Bone shard.
มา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 
เปิดเลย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 
สิบวิอันติหกวิ
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
Just as I expected.
โอ้โยกสูงกว่าปะ
อยู่นอกวงให้ได้ก่อน
Infinite Slayer has been defeated.
Dominating.
Imminent is no greater honor than falling by Liu.
Nice assist.
ตายไปแฮดิ
จะมาในกองอยู่ในกอง
มันมันมาเคลียร์มังกรได้ด่ะมาเคลียร์มังกรทำได้ด่ะ
ระวังด้วย
มีแบบเนี้ยมีแบบเนี้ย
Oh. I command you
มามาเอา เดินเตียวด้วยกันเฮ้ยเตียวด้วยกันเฮ้ยเตียวด้วยกันเฮ้ย
happened. I was born you're not worthy.
มาละมาละ
An enemy has been defeated.
สวย
ไม่เข้าบ้านเลย
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวมาเนี่ย บนได้หรอ
Just as I
เออเว้ย
Bone shard!
Enemy onslaught. An ally has been defeated.
นี่เข้าบ้านติ๊กติ๊กเนี่ยกับเฮ้ย ครับมาเนาะครับมาเนาะครับ
ศูนย์สิบสอง
ทุย
Defeated an enemy.
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
Nice assisting.
I seek heroes of the land to join my cause.
ประกัน
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม สกิล ultimate พร้อมแล้ว
Uh-huh. Just as I expected.
ตายเลยตายเลยมาตายเลยมาตายเลย
โดนอันตีมลาวิว โดนจักโดนจักโดนจัก
An enemy has been defeated.
ลาวิวลาวิวลาวิวตัวเดียวลาวิวหลัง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 สวยสวยเกิดเกิดไอ้นั่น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 เกิด กลาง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 พี่ไปจบกลางพี่ไปจบกลางไปจบกลางได้ยังอีอ้อยเกินเลยอ้อยอีอ้อยมีกอเกินเลยอ้อยมีกอเกินเลยอีอ้อยมีกอเกินเลยมอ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 เนเนยับเลยเนยับเลยเนยับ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 เลยเนยับเดียวพุ่งมาตายสามตัวละ ตายสามตัวชี้ตัวละปอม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 หอยมาแล้วหอยยับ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 
Has destroyed a tower.
สวยสวยเกิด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  ปอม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 
Enemy has been defeated.
แอบกว่าจะชนะเลยอิดลูกตาว่ะ แต่นี่อิดแล้วเปิดอะ
โคตรนักอ่ะ
รายงานรายงานรายงาน
พี่ลำเหลือ
เอาครัวกัน โอ้เกินไปนะ
เกินแล้วไปนะ
แก่ไปเนอะ
แนนกะ
ได้อันนี้เฮ้ยกรอบดับเบิลเลย
ส่งเลย รายงานแม่งเลย
You're fighting a losing battle.
ศูนย์สิบสามหนึ่งอ่ะโอ้มันนะ
กูไลฟ์มาแล้วใครมากูไลฟ์มาแล้วน่ะ
มันเป็นความที่เหลือมันนะกะ เยี่ยม เยี่ยมเกินไปเหรอ